เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่มาดูคลิปนี้คือคลิปนี้ผมจะเป็นคลิปลงไฮไลท์ RV นั่นเองซึ่งแบบ คือผมก็เปิดให้ถามคำถาม Q&A คลิปนี้ใครจะถามคำถาม Q&A ถามมาได้เลยนะทุกคน มา อันดับนี้นะครับเดี๋ยวผมโปรโมทช่องเพื่อนก่อน อันนี้ช่องเพื่อนผมนะครับเป็นช่องสอนคอมโบนะครับ นี่ครับเป็นช่องสอนคอมโบ อันนี้แบบเป็นช่องสอนคอมโบของเพื่อนผมนะ แล้วก็อีกช่องหนึ่งเป็นช่องเพื่อนผมเป็นแนวเล่นอาร์เซนอล ใช่ อย่าลืมไปติดตามช่องเพื่อนผมด้วยนะใครอยากไปดูไฮไลท์แล้ว กดติดตามกดกระดิ่งไปด้วยนะครับเดี๋ยวผมตัดไป เอาละครับตอนนี้ผมกำลังจะเริ่มไฟแล้วเอาไฟไปครับแตกไปหนึ่งแตกไปสอง ผมจะไม่พูดเยอะนะคลิปนี้ ตัดไปครับ แล้วผมลืมพูดอีกอย่างหนึ่งใครที่จะติดตาม Facebook ผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปผมด้วยนะ เดี๋ยวผมตัดภาพไปครับ